สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะมาสาธิตการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้ง Unity สองพันยี่สิบเอ็ด โดย Unity เนี่ยก็เป็นเกม Engine ที่ได้รับความนิยมตัวหนึ่งถามว่าเกม Engine คืออะไรนะครับ เกม Engine ก็คือเป็นโปรแกรมที่ช่วยในเรื่องของการสร้างเกมทำให้เราสร้างเกมของตัวเองได้ง่ายขึ้น มันก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือ มีฟังก์ชันอะไรต่างๆที่ support ในเรื่องของการสร้างเกมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะสร้างเกมขึ้นมาสักเกมหนึ่งเราอาจจะเริ่มจากการมองหาเกม Engine ที่เราจะเอามาใช้งานยกตัวอย่างเช่น Unity Unreal Engine Construct Game Maker Studio พวกนี้นะครับ แต่ว่าในที่นี้ก็คือเราจะมาพูดถึง Unity Unity เนี่ยก็ถือว่าเป็นเกม Engine ที่ได้รับความนิยมใช้งานกันแพร่หลาย โดยเฉพาะกับเกมมือถือจะใช้ Unity เนี่ยในการสร้างกันเยอะเลย ยกตัวอย่างเกมดังๆ ก็อย่างเช่น Genshin Impact นะครับ Among Us หรือว่าจะเป็น Pokemon Go ซึ่งเกมพวกนี้เราก็รู้จักกันเป็นอย่างดี แล้วก็เป็นตัวอย่างของการใช้ Unity ในการสร้างเกมใหญ่ๆนะครับ เกมที่ได้รับความนิยมเหล่านี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวในวิดีโอซีรีส์นี้เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการสร้างเกมด้วย Unity สองพันยี่สิบเอ็ด กัน โดยเริ่มจากการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งกันก่อนนะครับ Unity เนี่ยเราสามารถใช้งานได้ฟรีในเวอร์ชัน Personal นะครับ แล้วมันก็จะมีเวอร์ชันที่ต้องเสียเงินเป็นรายเดือนรายปี ซึ่งเขาเรียกเป็นเวอร์ชัน Plus แล้วก็เวอร์ชัน Pro นะครับ แต่ว่าตอนเริ่มต้นของเราเนี่ยใช้แค่ Personal ก็เพียงพอแล้วนะครับ Personal เนี่ยใช้งานฟังก์ชันของ Unity ได้เกือบจะครบถ้วนสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ ถือว่าเพียงพอมากๆแล้วสำหรับการสร้างเกมในระดับเริ่มต้นของเรา แล้วก็สามารถที่จะลองใช้งาน Unity ทั้งบน โอ เอส ที่เป็น Windows หรือว่าเป็น Mac โอ เอส ก็ได้นะครับ อ่ะ ก็เริ่มจากการเข้าไปที่เว็บไซต์ unity dot com อ่ะ unity dot com นะครับ เข้ามาเลย จากนั้นก็มาที่ปุ่มดาวน์โหลด Unity แล้วก็กดต่อไปนะครับ Download for Windows ก็จะเริ่มเข้าสู่การดาวน์โหลดไฟล์ Unity Hub Setup ซึ่งไฟล์ตัวนี้มันจะใช้ในการติดตั้งโปรแกรมที่ชื่อว่า Unity Hub เจ้าตัว Unity Hub เนี่ยมันก็จะทำหน้าที่ในเรื่องของการจัดการการใช้งานของเรากับ Unity มันจะเป็นในเรื่องของการช่วยดาวน์โหลดแล้วก็ Unity เอ่อ ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้ง Unity เวอร์ชันต่างๆในเครื่องของเรานะครับ เราสามารถลง Unity หลายๆเวอร์ชันในเครื่องเดียวกันได้ แล้วก็ช่วยจัดการในเรื่องของการสร้างโปรเจกต์ใหม่ หรือว่าเปิดโปรเจกต์เก่าขึ้นมาทำงานต่อพวกนี้นะครับ ก็ทำได้ผ่าน Unity Hub เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องลงเจ้าตัวนี้ก่อน พอดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้เสร็จนะครับ ก็คลิกเพื่อที่จะเปิดไฟล์ติดตั้ง Unity Hub ขึ้นมานะครับ ก็จะเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนการติดตั้ง ก็กด agree ไป เลือก Drive Folder ที่เราจะติดตั้ง แล้วก็กด install ไป โอเค ตรงนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กด finish เพื่อที่จะเปิดโปรแกรม Unity Hub ขึ้นมา ถ้าใช้บน Windows นะครับ บางทีมันก็จะมีถามเกี่ยวกับเรื่องของ Windows Defender Firewall ว่าจะยอมให้ Unity Hub เนี่ยผ่าน Firewall ไปได้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็แนะนำอันนี้ผมติ๊กเป็นแบบ private network นะครับ แล้วก็กด allow access ให้ Unity Hub เนี่ยผ่าน Firewall ไปได้ จากนั้นก็จะเข้าสู่หน้าจอในเรื่องของการ install Unity Editor นะครับ ตอนนี้มันจะมีประเด็นนิดนึงก็คือว่าสำหรับบางเครื่องที่ยังไม่เคยติดตั้ง Unity Hub มาก่อนเนี่ย ตอนที่เราเปิด Unity Hub ครั้งแรกเนี่ยมันอาจจะมีการถามนะครับในเรื่องของ username password ที่เราจะใช้ในการล็อกอินเข้าสู่ Unity ไอ ดี นะครับ มันจะเป็นหน้าจอในลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ ก็คือเขาจะให้เรา sign in นะครับด้วย Unity ไอ ดี ถ้าเกิดว่าเรามีอยู่แล้วก็กรอกอีเมล password แล้วก็กด sign in ไป แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีนะครับ ก็ต้องมาสร้างใหม่โดยการกด create one ตรงนี้ แล้วก็กรอกอีเมล username password นะครับ แล้วก็มาติ๊กสองช่องนี้ ติ๊กเช็คว่าเราไม่ใช่ robot แล้วก็กด create ไปนะครับ จากนั้นก็จะมีอีเมลส่งมานะครับอีเมลในลักษณะแบบนี้จาก Unity ให้เรา confirm email address แล้วก็เข้ามาแล้วก็กด link to confirm ตรงนี้ไป Account ของเราก็จะใช้งานได้แล้วนะครับ อันนี้ก็สาธิตให้ดู หลายๆคนอาจจะติดปัญหาตรงตั้ง password ตัวนี้ไม่ผ่านนะครับ ก็คือเขาจะมี requirement ของ password ว่าอย่างน้อยๆต้องมี แปด ตัว แล้วก็อย่างน้อยต้องมีตัวพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์เล็ก แล้วก็ตัวเลขอยู่ในนั้นด้วยนะครับ หรือเราจะสมัครผ่าน Gmail ผ่าน Facebook หรือว่าผ่าน Apple ไอ ดี ก็มากดเลือกตัวนี้ได้ โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าผ่านหน้าจอตรงนั้นไปแล้วนะครับ เรากรอกอีเมล password แล้วก็กด sign in ไปนะครับ มันก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาให้เราบอกว่าให้ Open มาที่ Unity Hub แล้วมันก็จะล็อกอินมาที่ Unity Hub ให้ เสร็จแล้วก็จะเข้าสู่หน้าจอตรงนี้นะครับ จะเริ่มการติดตั้ง Unity Editor ละ ซึ่งเจ้าตัว Unity Editor เนี่ยก็คือเป็นโปรแกรมหลักเลยที่เราใช้ในการสร้างเกมของเรา เขาก็จะแสดงว่ากำลังจะติดตั้งเวอร์ชันไหนลงไป ในที่นี้ก็คือ สองพันยี่สิบเอ็ดจุดสามจุดสิบสอง ซึ่งเป็นเวอร์ชัน แอล ที เอส นะครับ เวอร์ชัน แอล ที เอส หรือว่า Long Term Support ตัวนี้ก็คือว่ามันจะเป็นเวอร์ชันที่มีความเสถียร เขาแนะนำให้ใช้งาน ตัวนี้แล้วก็จะมีการ support ในระยะเวลาที่ยาวนานนะครับ ก็แนะนำติดตั้งตามที่ที่เขาขึ้นมานี่แหละนะครับ ว่าจะใช้เวอร์ชันตัวนี้ แล้วก็เลือก location ว่าเราจะไปติดตั้งที่ไหน มีการบอกว่าเราจะใช้พื้นที่ประมาณ ห้า กิกะไบต์นะครับ แต่ผมก็แนะนำว่าให้เหลือพื้นที่ว่างอย่างน้อยๆสัก สิบ กิกะไบต์ขึ้นไป เรียบร้อยแล้วก็มากด install Unity Editor ตรงนี้นะครับ ก็จะเริ่มเข้าสู่การดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้ง ตัวนี้จะใช้เวลามากน้อยก็ขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ต แล้วก็ความเร็วในส่วนของ storage ของเรา ถ้าเป็น เอส เอส ดี ก็จะช่วยได้เยอะนะครับ ถ้าเป็น hard disk ธรรมดาก็จะช้า เพราะนั้นในการทำงานกับ Unity เนี่ยมันต้องมีเรื่องในเรื่องของการอ่านเขียนไฟล์อะไรเยอะมาก มันก็แนะนำให้ใช้ storage เป็นแบบ เอส เอส ดี จะดีกว่ามากๆนะครับ แล้วก็แนะนำว่าเครื่องที่ใช้ควรจะมี RAM แปด กิกะไบต์ ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ซี พี ยู นะครับ ถ้าเป็นระดับ ไอ ห้า Gen ใหม่ๆ ขึ้นมาหน่อยก็น่าจะโอเคนะครับ ถ้าเกิดจะสร้างเกม ทรี ดี ก็แนะนำว่าต้องมีในส่วนของการ์ดจอแยกด้วยนะครับ ถ้าเป็นเกม ทู ดี ก็การ์ดจอ on chip on board อะไรพวกนี้ก็ก็ยังไหวอยู่โอเค ตัวนี้ก็รอสักพักหนึ่งนะครับ อ่า ในระหว่างที่รอผมก็อยากให้มาเช็คตรงนี้นะครับ ตรงมุมบนซ้ายอันนี้อย่างที่ว่าไปว่าจะมีในเรื่องของการให้เรา sign in Unity ไอ ดี ถ้าเกิดว่ามันขึ้นขึ้นมานะครับ ในลักษณะแบบนี้แปลว่าเรา sign in ละนะครับ ไม่มีปัญหา แต่เดี๋ยวผมจะลอง sign out ให้ดูนะครับ แต่ถ้าเกิดมันเป็นรูปอย่างนี้ขึ้นมานะครับ จิ้มไปแล้วขึ้นเป็นคำว่า sign in คำว่า create account อันนี้แปลว่าเราจะไม่ได้ sign in ด้วย Unity ไอ ดี ก็แนะนำว่าให้ทำการ sign in ซะก่อนนะครับ ก็นี่แหละกดคำว่า sign in มันก็จะไปเปิดเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็เข้ามาที่หน้าจอ sign in Unity ไอ ดี เหมือนที่สาธิตให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับ ตัวนี้ถ้าเรามี Unity ไอ ดี ก็กรอกเข้าไปเลยนะครับ เช่นผมมีอยู่แล้วก็กรอกไป แต่ถ้าเกิดไม่มีนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าให้ create ขึ้นมา จากนั้นก็กด sign in ไป แล้วมันก็จะมีเนี่ยนะครับ มีหน้าหน้าต่างอย่างนี้ขึ้นมา Open Unity Hub เรากดไปนะครับ กดที่ปุ่ม Open Unity Hub ตัวนี้มันก็จะเข้าไป sign in ที่ตัว Unity Hub ให้นะครับ สังเกตดูจะมีชื่อย่อของเราขึ้นมา เดี๋ยวก็ลองมาเช็คตรงนี้ด้วยนะครับ ตรง Manage License อ่ะว่าตอนนี้เรามี License อยู่ในเครื่องไหมนะครับ โดย License ที่เราจะใช้ในแบบฟรีได้ตอนนี้ก็คือเป็นเวอร์ชัน Personal ตัวนี้ถ้าเกิดว่าขึ้น Personal แล้วก็มันยังไม่หมด มันยังไม่ถึงตัว expiration date นะครับ ก็คือวันหมดอายุก็แปลว่าเราก็ยังใช้ได้ แต่ถ้าเกิดตรงนี้ไม่มี license อะไรขึ้นมาเลยนะครับ ก็ให้กด add นะครับ เพื่อที่จะ add add license แล้วก็มากดตรง get a free personal license ตรงนี้นะครับ ก็จะใช้งานได้ละโอเค ตอนนี้ผมล็อกอ่า sign in นะครับ มี license เรียบร้อยก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร ก็เดี๋ยวรอดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะขึ้น install complete นะครับ ผมก็ปิดตรงนี้ไป อันนี้มาดูกันสักนิดนึงว่า Unity Hub มีอะไรบ้าง มันก็จะมีในส่วนของ Project นะครับ ตรงนี้ก็เอาไว้ใช้ในการสร้างโปรเจกต์ใหม่ หรือว่าเปิดโปรเจกต์เก่าขึ้นมาทำงานต่อ มีในส่วนของ install นะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้ติดตั้ง Unity เวอร์ชันต่างๆ อย่างเช่นว่าถ้าเราอยากได้ Unity เวอร์ชันอื่นๆ เพิ่มเติม ก็มากด install editor ตรงนี้ในตัว Official Release ก็จะมีเวอร์ชัน สองพันยี่สิบ ซึ่งเป็นเวอร์ชันเก่ากว่าเนี่ยให้เราติดตั้งได้ถ้าเกิดว่าเราจำเป็นต้องใช้งาน หรือว่าเราอยากลองของใหม่นะครับ ก็จะมีเวอร์ชัน สองพันยี่สิบสองจุดหนึ่ง แต่มันไม่ได้เป็น แอล ที เอส นะครับอ่าก็สามารถลองติดตั้งใช้งานดูได้ แล้วก็ในส่วน install ตรงนี้นะครับ ถ้าเรามากดที่ปุ่มรูปเฟืองก็จะมีในส่วนของ add modules ซึ่งไอ้ตรง add module เนี่ยก็สามารถใช้ในการติดตั้งโมดูลเพิ่มเติมได้ อย่างเช่นในส่วนของ Visual Studio Community สองพันสิบเก้า ตัวนี้ก็คือจะเป็นจะเป็นตัว Editor ที่ช่วยในการเขียนโค้ด C Sharp นะครับ ซึ่งตัว Unity เองเนี่ยก็คือในเรื่องของการเขียนสคริปต์ควบคุมการทำงานต่างๆของเกมของเราก็คือจะเขียนด้วยโค้ดภาษา C Sharp แล้วก็เราก็จะเขียนใน Visual Studio Community นี่แหละนะครับ ตามที่เขา จัดมาให้ในส่วนของโมดูลอันถ้าเกิดใคร ยังไม่ได้ต้องการที่จะใช้ Editor ตัวอื่นอะไรเป็นพิเศษก็แนะนำให้ใช้งานนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีแผนที่จะใช้ Editor ตัวอื่นในการเขียนโค้ด แทน Visual Studio Community อยู่แล้ว เช่นเราอาจจะใช้ต้องการใช้ Visual Studio Code นะครับ ซึ่งซึ่งจะชื่อมันคล้ายๆกันเนาะ แต่ว่าเป็นคนละโปรแกรม ตัวนี้ก็จะเป็นโปรแกรมที่ที่ตัวเล็กกว่า หรือว่าใช้ Editor ตัวอื่น แล้วก็อาจจะเลือกที่จะไม่ติดตั้ง Visual Studio Community สองพันสิบเก้า ตัวนี้ก็ได้นะครับ ก็เอาออก อย่างเช่นในกรณีของผมเนี่ย ผมมี Visual Studio Community สองพันยี่สิบสอง ติดตั้งอยู่ในเครื่องอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมก็ไม่จำเป็นต้องลงตัวนี้ไปเพิ่มนะครับ ผมก็จะเอาออก ส่วนโมดูลอื่นก็จะเกี่ยวกับเรื่องของแพลตฟอร์ม ว่าอย่างเช่นถ้าเราจะทำให้ Unity เราเนี่ยมันรองรับการ build ไปลงแพลตฟอร์มต่างๆ อย่างเช่น Android iOS นะครับ Linux Mac อะไรต่างๆพวกนี้ก็ติ๊กเลือกได้ ถ้าเกิดว่ามีแผนว่าต้องการทำเกมลง Android ก็ติ๊กเลือกตรงนี้เพิ่ม นะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมยังไม่ไม่เลือกอะไรเพิ่มแล้วกัน แต่มันก็จะมีในส่วนของ Document นะครับอ่าเป็นเอกสารเป็น Help ต่างๆ ตัวนี้ก็เหมือนว่าจะถูก install มาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่ามันก็จะมีบอกว่าตอนนี้ ตัวแพลตฟอร์มที่เราสามารถจะ build ลงได้ก็คือจะมี WebGL ก็คือเป็น เป็นลักษณะของเกมที่เล่นบนเว็บเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็ที่เป็นไฟล์ exe ก็คือ build เป็นไฟล์ exe เล่นบน ระบบปฏิบัติการ Windows นะครับ นี่แหละ แต่ถ้าเกิดว่าเรา add module แล้วเลือก Android แล้วก็ continue ติดตั้งไปเนี่ย ถ้าติดตั้งเสร็จมันก็จะมีคำว่า Android ขึ้นมาแปลว่ารองรับการ build ลง Android ด้วย หลังจากนั้นก็ ตรงปุ่มรูปเฟืองตัวนี้ก็จะมีคำสั่ง uninstall นะครับ ใช้ในการลบ Unity Editor ออกไปจากเครื่องได้ หลังจากนั้น ในส่วน Unity Hub ก็จะมี ในเรื่องของการ Learn นะครับ Learn ตรงนี้ก็จะมี Tutorial นะครับ Tutorial สอนการใช้งานมีโปรเจกต์ตัวอย่างอะไรต่างๆ ที่เราสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ แล้วก็มีส่วนของ Community ก็จะเป็นลิงก์ไปยังเว็บไซต์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ Unity นะครับ โอเค ในส่วนคลิปนี้ก็จะเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เห็นในเรื่องของการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้ง Unity สองพันยี่สิบเอ็ด เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวในคลิปถัดไปเราก็จะ ลองมาเริ่มใช้งานนะครับ ลองสร้างโปรเจกต์ ลองเริ่มใช้งาน Unity สองพันยี่สิบเอ็ด กัน